สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาพบพ้อกับช่างสนอีกนะครับ เช่นเคย ครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งรถลำโพงไฮดรอลิกนะครับ ของรัตนสินนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางทีมช่างเฮาพากันลุยซอยกันนะครับ วันอาทิตย์ก็คืบหน้าไปถึงไสแล้วนะครับ ผมก็สิพาเบิ่งนะครับ คร่าวๆนะครับ ชุดที่ว่าตัวเสาทัดที่ว่าพับได้นะครับก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันที่สองก็เริ่มวางเสาทัดแล้วนะครับ ขึ้นโครงเมื่อวานนี้นะครับนี่ ขึ้นโครงเหล็กตัวใหญ่นะครับ ใส่หูช้างนะครับ หูช้างข้างในยังบ่ทันได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันต้องดัดเข้ารูปอีก แต่ว่าก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัดแล้วนะครับ ขึ้นกรอบขึ้นเสาทัดนะครับ เสาทัดมาที่นี่ก็ที่ใส่แป๊บโค้งนะครับ คือขนาดนั้นแหละครับ คืบหน้าครับคืบหน้าไปหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ้งนะครับด้านบน ยกขึ้นแล้วสวยงามครับพี่น้องจำนะครับ ทีมงานผู้ลอยเฮาจัดหนักจัดเต็มนะครับ จัดเต็มให้พี่น้องได้เบิ้งโอ้สูงอยู่นี่เนาะโอ้พี่เด้อเห็นเกียร์ตัวหนึ่งนี่พี่ครับ เป็นบานพับนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ กระบอกไฮดรอลิกพับนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกพับขึ้นมาตั้งอยู่ซี่นะครับอยู่นี่ก็จะมีเสียงกลางแขวนอยู่สองใบนะครับตัวพับการเชื่อมห้องจวดจาดดีๆเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอาแท้เลยครับนี่บานพับข้างละสองตัว แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นพักเที่ยงนะครับก็เลยเงียบแน่จักหน่อย บรรยากาศ ช่วงพักเที่ยงนะครับ งามๆพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพา ลงไปเบิ้งนะครับ ทางด้าน ระบบเดินแป๊บนะครับ เดินสายไฮดรอลิกนะครับ เนี่ย พี่น้องเห็นนะครับ สีแดงๆส้มๆนี่นะครับ เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาเบิ้งนะครับ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่นะครับ สายไฮดรอลิกก็เดินมาแล้วนะครับสำหรับขาสร้างนะครับนี่ เป็นแป๊บมานะครับ แต่มีสายอ่อนแค่ซ้ำนี่นะครับ ที่ว่าเป็นสายไฮดรอลิกนะครับ เพื่อเวลา มีการ หัวซึมการแตกการหยังนะครับเราจะได้อัดเปลี่ยนกับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษามันก็จะบ่สูงนะครับ เพราะว่าสายมันบ่ยาวนะครับ เราก็จะเดินนะครับ เป็นระบบแป๊บนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ เลี่ยงล็อกยึด แน่นหนานะครับ สามารถถอด service ได้หมดนะครับ แป๊บนี่พวกแป๊บสมมุติว่ามันหัวมันซึมนะครับเราก็ถอด ไปเชื่อมนะครับ เชื่อมได้นะครับ นี่ control 7ช่องนะครับ พวกสายไฮดรอลิกนี่สามารถสับเปลี่ยนกันได้หมดนะครับนี่ พวกหัวขอต่อนี่ เป็น เกลียวเดียวกันหมดนะครับ สามารถถอดสับเปลี่ยนได้เบิดนะครับ ทุกเส้นนะครับ ความยาวก็บ่หนาบ่เกินกันหลายนะครับ นี่ ใส่สั้นๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับใส่สั้นๆนะครับ เปลี่ยนได้ control ก็จะมีอยู่7ช่องนะครับ มี ขาสร้าง4ตัวนะครับ อิสระเบิดนะครับขึ้นลงในอิสระนะครับกับ4ตัวกับ4ช่อง1 2 3 4อันที่หาจะเป็น ชุดยกตู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็น ตัวเปิดฝาด้านบนนะครับ เปิดหลังคา แล้วก็อีกอันหนึงก็คงจะเป็นตัวพับเสาทัดนี่นะครับ พี่น้องก็จังเบิ้งผมก็สีได้จังสี อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับ มือที่ทำการทดลองนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เดินระบบนะครับขั้นนั้นก็เดินด้วยกันนะครับนี่ เพราะมันว่า อันไหนที่มันเฮ็ดได้ครับ อันไหนที่เราสามารถเฮ็ดได้ก่อน เราก็ดำเนินการนะครับนี่ สายที่เขาพร้อมหมดแล้วนะครับนี่ เดินแป๊บเดินทอเรียบร้อยแล้วก็สามารถ ทดสอบยกขึ้นลงได้เลยนะครับนี่ มาแล้ว สายเดินไปหาสุดเสาหลังนะครับ คันนี้ก็ดำเนินการไปเรื่อยพร้อมกันนะครับ นี่ ลองเบิ่งนะครับ สายไฮดรอลิกสองคันนี้คือกันเบิดนะครับ สับเปลี่ยนกันได้เบิดนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการขึ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ ก็เหลือแต่ส่วนในการติดตั้งกระบอกใหญ่นะครับ ก็เหลือ กำลังอยู่ในขั้นตอนการคำนวณอยู่นะครับ ว่าเราจะจับจุดหมุนอยู่หม่องใดนะครับ กระบอกถึงจะขึ้นสุด เวลาขึ้นนะครับ ตั้งฉากแล้วก็กระบอกสุดพอดี เวลาลงก็ลงสุดพอดีนะครับ มันก็จะบ่แพ้ซีลในกระบอกนะครับ เพราะว่ากระบอกก็จะเป็นอิสระนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ก็สิเป็นแป๊บนี่ครับ ใส่ทัดแบบนี้นะครับ ของคันนี้นะครับ ทางทีมช่างเฮาก็ตั้งระดับนะครับ ระดับเรียบร้อย ได้ระดับ ได้ช่วงพอดีก็เริ่มค้ำนะครับ ส่วนเสาต่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดพับชุดต่อด้านบนนะครับ สองเสานั่น ก็ฝากพี่น้องครับ ฝากติดตามนะครับ ผมก็สิอัปเดตพาพี่น้องเบิ่งนะครับ คันนี้ก็เดินระบบไฮดรอลิกแล้ว ใส่กระบอกอิหยังต่างๆ เรียบร้อยแล้วก็น่าจะเอาออกไปทดลองยกขึ้นลง บ่มีหยังผิดพลาดก็สิให้ทางหมอลำเพิ่นเอาตู้มานะครับ เริ่มทำการแพ็คตู้ประกอบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะทันนะครับ คาดว่านะครับ น่าจะทันเปิดฤดูกาลนะครับ แต่พยายามนะครับ ทางทีมช่างเฮาก็เร่งช่วยกันนะครับ ทางงานพวกต่อเทรลเลอร์อิหยังเฮาก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ ทางมื้อวันอาทิตย์เฮาก็จะลุมไปกันนะครับ รถหมอลำสองคันนี้นะครับ สุดสายเอาดิ ไปที่สามารถประกอบได้ใส่ได้ เฮาก็จะติดตั้งใส่เข้าไปก่อนได้นะครับ จะบ่ได้รอกันนะครับ ผมสิพาพี่น้องเบิ่งไปทุกสเต็ปนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับ